หัวหน้าเท้งย้ำจุดยืนพรรคประชาชนโหวตไม่เห็นชอบอุ๊งอิ๊งเป็นนายก หัวหน้าเท้งย้ำจุดยืนพรรคประชาชนโหวตไม่เห็นชอบอุ๊งอิ๊งเป็นนายกมั่นใจสสไม่แตกแถวชี้อายุน้อยไม่เป็นปัญหาแต่ขอดูผลงาน3 ปีพิสูจน์ความสามารถนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนยืนยันจุดยืนในฐานะพรรคแกนนำฝ่ายค้านมีมติโหวตไม่เห็นชอบนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งมติการเห็นชอบของพรรคประชาชนไม่ได้หมายความว่าคนใดเหมาะหรือไม่เหมาะแต่เป็นการกอบกู้อำนาจนิติบัญญัติให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนส่วนตัวมองว่ายังมีเรื่องหลักๆที่ต้องขับเคลื่อนร่วมกันทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งเรื่องการยุบพรรคและการวินิจฉัยนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเพราะมีหลายกรณีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงกฎหมายการประหารชีวิตทางการเมืองของนักการเมือง ส่วนผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้จำเป็นต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมรัฐสภาหรือไม่ส่วนตัวมองว่าเข้าใจว่าเป็นข้อจำกัดเนื่องจากนางสาวแพทองธารไม่ได้เป็นสสแต่เชื่อว่าเพื่อนสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องมีการชี้แจงเหตุผลที่เพียงพอต่อที่ประชุมทั้งนี้ตัวเองในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนจะลุกขึ้นอภิปรายที่ไม่ใช่เพียงเรื่องคุณสมบัติเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องวาระการทำงานต่อไปอีก3 ปีและตัวเองก็อยากสอบถามพรรคร่วมรัฐบาลในฐานะที่อยากได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาสานงานต่อให้ประเทศเดินหน้าจึงอยากเชิญชวนให้มาทำงานร่วมกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะองค์กรอิสระให้ทำงานอย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นขณะที่เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตจะยังไม่หยิบยกมาพูดในวันนี้แต่หลังจากได้นายกรัฐมนตรีแล้วพรรคประชาชนยืนยันว่าจะต้องมีการอภิปรายอีกในหลายๆเวทีโดยเฉพาะเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจ ส่วนที่พรรคร่วมรัฐบาลประกาศจุดยืนว่าจะไม่รวมกับพรรคการเมืองที่สนับสนุนการแก้ไขม.112 นายณัฐพงศ์บอกว่าเป็นจุดยืนเดิมที่พรรคร่วมรัฐบาลเคยประกาศไว้ก็เคารพในจุดต่างทางความเห็นผู้สื่อข่าวถามต่อว่ามองบทบาทนางสาวแพทองธารที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไรนายณัฐพงศ์บอกว่าขอให้กำลังใจหากวันนี้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบก็หวังว่าจะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ส่วนที่ถูกมองว่านางสาวแพทองธารเป็นลูกของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะมีข้อครหาเรื่องนายกตัวจริงนั้นส่วนตัวไม่สามารถให้ความเห็นได้แต่เชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว ส่วนเรื่องอายุที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดและใกล้เคียงกับตัวเองนั้นนายณัฐพงศ์มองว่าเรื่องอายุไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสิ่งสำคัญคือคุณสมบัติซึ่งหวังว่า3 ปีต่อจากนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ว่ามีคุณสมบัติเหมาะกับการบริหารราชการแผ่นดินหรือไม่วันนี้อาจจะเร็วไปที่จะวิพากษ์วิจารณ์ ผู้สื่อข่าวถามต่อว่ามองสถานการณ์การเมืองไทยจะครบวาระ3 ปีหรือไม่นายณัฐพงศ์บอกว่าคิดว่าเป็นไปได้สูงที่จะอยู่ครบในขณะที่พรรคประชาชนก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเต็มที่ตลอด3 ปีส่วนปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็เป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลที่จะต้องหารือกันแต่ปัจจัยเสี่ยงที่น่ากลัวคือฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารถูกกินขอบเขตอำนาจจากตุลาการและองค์กรอิสระซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องหาทางออกร่วมกันนายณัฐพงษ์ยังยืนยันว่าพรรคประชาชนไม่ห่วงเรื่องงูเห่าเพราะ 143 สสของพรรคก้าวไกลก็ย้ายมาพรรคประชาชนครบทั้งนี้ในช่วงท้ายภายหลังให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนมีประชาชนจำนวนหนึ่งนำดอกกุหลาบสีส้มมามอบให้กับหัวหน้าพรรคประชาชน เพื่อให้กำลังใจในการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนี้